ประเด็นสุดท้ายของผมเป็นประเด็นที่พูดกันเยอะครับในเรื่องของการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา 190 ประชาธิปัตย์แก้เนี่ยเรียบร้อยดีครับแต่พอเพื่อไทยแก้เนี่ยกลายเป็นประเด็นปัญหา พูดหลายเรื่อง พยายามเอามาผสมปนเปกันสับขาหลอกให้งงเข้าไว้ คุณชวนนท์พูดเนี่ยครับว่าการแก้ 190 เนี่ยเป็นเรื่องอัปยศ นี่ใช้คำนี้นะครับเป็นการแก้กฎหมายเพื่อให้มีการขายชาติขายแผ่นดิน ผมอธิบายว่าเรื่องนี้ถือเป็นจินตนาการที่บัดซบนะครับของคุณชวนนท์ ความจริงคือไม่มีใครในรัฐบาลนี้ครับที่จะไปคิดทำแบบนั้น พันตำรวจโททักษิณที่ว่าจะสนใจทำธุรกิจพลังงานเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ดังกล่าว เป็นการจับแพะชนแกะเอาข่าวเก่าคลิปเก่ามาปฏิปต่อแล้วก็กล่าวหาคนอื่น แต่สิ่งที่ผมจะพูดแล้วขออนุญาต สื่อสารในพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพรรคนะครับผมย้ำว่าทั้งพรรค ถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไม่จริง ให้ออกมา อธิบายความตอบโต้นะครับ ผมยังมีเอกสารอีกหลายชุดแต่วันนี้ผมมาฉายหนังตัวอย่างความจริงก็ได้พูดเรื่องนี้ไปหลายครั้ง ว่ารัฐบาลนี้ขายชาติไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันมีรัฐบาลก่อนเนี่ย ขายชาติไปก่อนหน้านี้แล้ว จากการเปิดเผยขององค์การปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชา องค์การนี้ครับภายใต้กำกับของซกอาน รองนายกกัมพูชา เขาแถลงการชัดนะครับว่า รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยพยายามจะติดต่อเจรจา พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่อ้างกันว่า มีพลังงานอยู่ตรงนั้น แล้วพรรคนี้ก็เป็นพรรคที่รู้ดีใครเขาหมดนะครับ เพราะความจริงคือตัวเองเนี่ยพยายามไปพบปะไปเจรจาอย่างลับๆนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีไปเองครับแล้วอ้างว่าเป็นการไปตามกรอบคำบัญชาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ เป็นสิ่งที่ระบุในแถลงการขององค์การปิโตรเลียมแห่งชาติกัมพูชา คุณสุเทพเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยยิงกับเขานะครับที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้านหนึ่งแอบไปเจรจากับเขาอย่างลับๆไปพบซกอานที่ฮ่องกงครับ1 สิงหา 52ไปพบซกอานที่คุนหมิง16 กรกฎาคม 53ทั้งที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ครับมีการเจรจาเรื่องนี้แต่ไม่เคยมีใครเจรจาในทางลับ จึงขอตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ครับ ที่ขายชาติ ใครกันแน่ที่คิดจะหาประโยชน์กับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งที่มุมหนึ่งเนี่ยไปยิงถล่มเขานะครับอีกด้านหนึ่งแอบไปเจรจา แล้วขอเรียนนะครับว่า คำตัดสินของศาลโลกที่จะออกมาในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เนี่ย รัฐบาลก็มีการหารือกันนะครับคาดว่า ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยจะมีการถ่ายทอดการอ่านคำพิพากษากลับมายังประเทศไทย เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเดินหน้าผ่าความจริงเนี่ยไปบิดเบือน และไม่ว่าผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรก็ตามบรรทัดนี้ชั้นนี้ ต้องชี้ชัดๆนะครับว่า รัฐบาลที่เป็นต้นเหตุหลักเป็นปฐมบทของเรื่องความวุ่นวายนี้ที่ทำให้กัมพูชาเขาไปยื่นร้องต่อศาลโลกอีกครั้ง ก็คือรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุรัฐบาลชุดนี้ก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดส่วนผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรนั้น ก็เป็นสิ่งที่สังคมจะต้องช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านนั้นเดินหน้าต่อไปได้อย่าหาประโยชน์ทางการเมืองบนความขัดแย้งอย่าเอาชีวิตเลือดเนื้อของประชาชน ชาวบ้านแถวภูมิสรอนชาวบ้านที่อยู่แนวขอบชายขอบ กดดันตื่นตระหนกกับเรื่องนี้ครับแต่มีคนพยายามจะทำให้ผลคำตัดสินนั้นเป็นลบเพื่อจะหาประโยชน์ในการโค่นล้มรัฐบาลครับผมมี 3-4 ประเด็นที่นำเรียนในวันนี้ครับท่านใดมีคำถามกราบเรียนเชิญครับ